สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ได้ของแซบได้ของแซบครับ <laughs> โอ้ยรอเวลานะครับ ก็เลยไม่ทัน ปกติแล้วได้เยอะอยู่นะ <laughs> เพราะว่าพี่สาวไปกินเที่ยงก่อน <laughs> เราก็เลยผิดเวลาหน่อยเพราะว่าฝนตกนะฝนตกพี่หยุด <laughs> มาครับ นานๆทีนะครับ เราจะได้กินของแซ่บแบบนี้นะครับ อ่าดูก่อนนะ ค่อยบอกว่าคืออะไร ไข่ด้วย หอยจูบครับหอยจูบอืม โหยหากันนานๆ <laughs> เราก็เลยได้ของขึ้นขึ้น มันก็เลยต้องจัดซะหน่อยนะครับ แกงหอยจูบนะครับ ช่วงนี้กำลังไข่ครับกลางไข่เต็มท้องกลางมันกำลังอร่อยนะครับ ไข่ก็คือมีตัวเล็กของหอยจูบนะครับ เยอะมากเดี๋ยวดูสิ มีไหมเดี๋ยวดูหัวนี้ สองหัวเมื่อกี้มีนะครับ นี่แหละที่ชอบหอยจูบเพราะอย่างนี้แหละจะใช้พลังงานในการจูบ อ่านี่ครับ เห็นไหม เห็นไหมนะครับมีจะมีไข่เล็กๆติดอยู่นะครับนะแล้วก็จะเคี้ยวอร่อย อืมกรุบกรับกรุบกรับไปเลยเจ้า อืม หอยจูบนะหอยจูบ บ้านผมจะแกงแซ่บๆแบบนี้นะครับไม่ใส่ข้าวเบื่อนะครับ แต่ละพื้นที่ ก็จะแกงไม่เหมือนกันนะครับ ปั้นข้าวเหนียวอย่ากินเยอะกินเยอะ <laughs> มาดูหอยเวียนบ้างจะมีอะไรบ้างหอยเวียน นี่คือหอยเวียนนะครับ ที่เราเคยพูดกันนะครับหอยเวียน ตรงนี้ถึงแม้จะตัวเล็กแต่เนื้อเขาแน่นมากๆนะครับหอยเวียน ถึงแม้จะไม่มีไข่ แต่เขาจะเนื้อแน่นนะครับ อร่อยอร่อยครับ จูบได้ทุกหัวซะด้วย ของชอบเลย นานๆได้กินทีนะครับแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ ฟังเสียงจุ๊บครับ แกงใส่ผักอ่า ชีลาวแล้วก็ผักกระแยงหอมหอมอร่อยอร่อยนะครับอืมอืมก็เรียกว่าแกงหอยจูบครับกินแบบบ้านๆไม่ต้องมีอะไรเพิ่มไม่ต้องมีเยอะไม่ต้องมีผักนะครับ กินแบบบ้านๆก็อย่างนี้นะครับ โปรดระวังฝาเขาด้วยนะครับ วิ่งลงคอเนี่ยลำบากกันเลยทีเดียวครับ อืม เอาไปฝั่งไหนอ่ะ ไปฝั่งนี้เนาะ เอาน้ำไปอีกฝั่งเอาหอยไปอีกฝั่ง แล้วก็ กินไปด้วยซดน้ำไปด้วย อืม วันนี้มีไข่ไหม อุ้ยมีเลยครับเต็มเลยครับ เคี้ยวเออ อืม สุดยอดความอร่อยของแกงหอยจูบ แบบบ้านๆไม่ต้องใส่ข้าวเบื่อ อืม โอ้ ลืมไป มีใครจะยืมโบกข้าวเบื่อ <laughs> โบกหอยไปแกงไหมครับ <laughs> สิ่งที่ผมเล่าเป็นประจำคือการยืมโบกหอย น่ะ นี่คือโบกหอยจูบนะครับ เขาจะเอาใหญ่ๆแบบนี้ เอาไปตากแดด ล้างแล้วตากแดดไว้นะครับ แต่จะไม่ล้างหมดแล้วความคาวมันจะหมดแล้วเขาจะเอายัดข้าวเบื่อใส่เข้าไปข้างใน ยัดข้าวเบื่อใส่เข้าไปข้างในแล้วก็แกงอีกครั้ง <laughs> เขาเรียกว่า แกงข้าวเบื่อหอยจูบ <laughs> ใครอยากใครอยากยืมอ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าโบกหอยมั้งครับ สงสัยจะโดนวางยาแล้วครับอันนี้ ต้องตักน้ำนะครับ ไข่มันครับ อืมสุดยอด เอา หอยเวียนลูกนี้ เนื้อหายครับ <laughs> หอยเวียนเนื้อหาย อืม อืมมันใช้แรงเหมือนนี้ครับ แกงหอยจูบนะครับ ไม่ใช่แกงแบบเอ่อแกะเอาแต่หัวนะครับ ไม่ได้ใช้แรงครับ อือหือ มันต้องมีแรงจูบแบบนี้ถึงจะอร่อยนะครับ แกงหอยนะครับ อืม สุดยอดของความอร่อย <laughs> มามาครับมา ใครอยากชิม อยากกินก็บ้าง หอยจูบ อร่อยอร่อยอืมอืมมามา อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องจูบต่อเนื่องต้องจูบต่อเนื่องเดี๋ยวขาดช่วง อืม จุ๊บต่อเนื่องครับจุ๊บต่อเนื่องก็เรียกจุ๊บต่อเนื่อง อืม ความอร่อยอร่อยนี่อย่าบอกใคร อืมไม่ออกไม่ออก อืมต้องตักน้ำครับแล้วไม่ออก อืมอืมสุดยอด อืม ถ้าไม่จูบก้นก็ต้องอ่าตักน้ำนะครับ พอเวลามันมันดูดไม่ออกเราต้องดูดดูดก้นตรงนี้ให้มันให้เนื้อมาเต็ม แล้วก็มาดูดตรงนี้นะครับ อืม มันจะแน่นและจูบง่ายนะ อืม สุดยอดความอร่อยกันเลยทีเดียวครับ แกงหอยขม อือหือ ผักชีลาวและผักกระแยง แล้วก็ตะไคร้ อือหือ ขาก็ต้องหั่นนะครับขา หอยเวียนครับหอยเวียน มันจะหัวเล็กแต่เนื้อเขาจะแน่นนะครับอร่อย บอกแล้วว่าจุ๊บจนลืมเวลา อือหือ อืมไม่ออกนะครับ ไม่ออกใช่ไหม อืมตูดก็โล่งอีกไม่ออกอีกนะครับ ตักน้ำครับ อืม เรียบร้อย อืม อืม บอกแล้วว่าความอร่อยเนี่ยอย่าลืมอย่าบอกใคร อืมผัก อย่าบอกนะว่าหมดเนี่ยโอ้ยตายแล้วกำลังมันกำลังอร่อย หมดไปแล้ว หมดจริงเลยเนี่ย อืม อืม หมดแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นธรรมดาครับเรา ได้ขึ้นมาไม่เยอะนะครับแกงความจริงแกงกินแล้วตั้งแต่เมื่อเช้านะครับแต่ตอนเช้ามันถ่ายไม่ได้เพราะว่าวัยรุ่นกวนนะครับก็เลยต้อง เก็บเอาไว้ตอนเที่ยงๆนะครับของตัวเองนะครับ ถ้าไม่งั้น วัยรุ่นจะป่วนนะครับ อืม ซดน้ำแกง กับ ผักชีลาว แล้วยอดผักกระแยงโอ้สุดยอดความแซ่บความอร่อย เอาหมดแล้วครับ เหลือแต่น้ำแล้ว ไม่เหลือแล้วนะครับ ซดน้ำให้ดูหน่อยนะครับ ซดน้ำให้ดูหน่อย อ่าสุดยอด ครับ เรียบร้อยครับกับการที่เรา มี แกงหอยจูบมาโชว์ <laughs> อร่อยอร่อยแซ่บๆกันเด้อครับไปแล้วครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย